នេះផ្លូវជាតិលេខប្រាំយើងនៅម្ដុំកំពង់ឆ្នាំងណាទេសភាពស្អាតបងប្អូនមើលហើយហ៎នេះមានវាលស្រែមានភ្នំមានដើមត្នោតអើយบรรยากาศดีนะพวกมึงนี่นะเออถนนบ้านกูเองนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมี
อะไรกันบ้าง
ทุ่งนามีต้นตาลต้นตะโนดนะแล้วก็ภูเขาเออดีนะบรรยากาศโอ้โหน่าพักผ่อนว่ะนะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะพาเมียมาฮันนีมูนนะเนี่ยเห็นไหมឃើញបងប្អូនយើងណាបងប្អូនដែលនៅស្រុកក្រៅទៅក្នុងស្រុកក្រៅស្រុកដែលដែលបានឆ្លងកាត់មកបាទអានេះខ្ញុំផ្ដិតយករូបភាពបាទដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានឃើញពីទិដ្ឋភាពបាទផ្លូវថ្នល់នៅស្រុកយើងណាទៅជាលេខប្រាំយើងហ្នឹងណាអឺនេះស្អាតណានិយាយទៅនៅខាងកំពង់ឆ្នាំងហើយទៅខាងកំពង់ស្ពឺទេសភាពស្អាតណាស់ណាបើយើងជិះល្បឿនលឿនហ្មងពេលខែអាខែស្រូវគេទៅនឹងធ្វើអញ្ចឹងគឺមើលទៅខៀវខៀវស្អាតខៀវត្រជាក់ភ្នែកហ្មងណាអាពេលខែស្រូវទុំហ្នឹងគឺមើលទៅគឺពណ៌មាសហ្មងណាពណ៌មាសហើយលាយឡំជាមួយដើមត្នោតនិយាយទៅមើលទៅនឹកឃើញអារូបគំនូរអាអាសភៅអាសភៅដែលយើងរៀនកាលនៅពីតូចណាអាមានរូបកូនក្មេងមានដើមត្នោតមានអីណាឃើញស្អាតណាស់បងប្អូនយើងណានេះលើភ្នំហ្នឹងភ្នំនោះបើមាន resort មានអីមក អស់លោក
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับบ่าวสมหมายบ่าวสมหมายไปเห็นเนาะคลิปที่ว่าเขมรหรือว่าเขมรหรือว่ากัมพูชานี่เนาะ
ไม่
เพิ่น
ทำอะไร
เอ่อเขมรเพิ่นว่าเพิ่นได้ออกมาอวดถนนได้พี่น้องเพิ่นว่าอีกสิบปีข้างหน้าสิทันสิก้าวหน้าทันประเทศไทยบ่เพิ่นว่าถนนเพิ่นเนาะเพิ่นออกมาว่าวิวดีเด้ถนนบ้านเพิ่นเด้นั่นก็คือไอ้บอยนั่นเองเนาะ
อ๋อพยาบอยบอก
แม่นพ่อใหญ่บอยที่ว่า
บอยยูทูบเบอร์ชื่อเสียงโด่งดังนี่บอก
แม่นที่ว่าชื่อเสียงโด่งดังที่ว่าในกัมพูชาก็ว่าอันดับหนึ่งเลยแหละ
บอก
เนาะจ่าบอยเนาะนั่นก็คือจ่าบอยนี่บอยจ่าบอยเอ้ยมาเบิ่งเอาในนี่เพิ่นช้างมึงดูพอ
บอยก็บอกบอก
บอดก็ได้บอยก็ได้เนาะเบิ่งเอาภาพบรรยากาศนี่แปลว่า
มื่นหูมื่นตาแล้วไปมัน
เออมื่นหูมื่นตาเบิ่งแล้วบ่บอยนี่เบิ่งเอานี่นี่คือประเทศไทยเนาะบอยเนาะ แล้วถนนดีๆงามๆมันมีหลายในประเทศไทยนี่บอยเอ้ยพวกเบิ่งเอาที่ว่าเพิ่นสร้าง
ตึกตึกก็มีเนี่ยตึก
อืมความสามารถของเพิ่นหมู่นี้เพิ่นสร้างถนนหนทางประเทศไทยนี่ทางด่วนจักสิแม่นจักจักสั่นบอยเอ้ยให้ไอ้บอยเนาะมาได้เปิดหูเปิดตาได้เบิ่งแน่เนาะ
เออ
เพิ่นว่าถนนบ้านเพิ่นนั้นดีวิวก็ดีบรรยากาศก็ดีเด้เพิ่นว่าถนนบ้านเพิ่น
ดีดีเลยจักโลแล้วว่างั้น
จังว่าอยู่ยัง
คือว่า คือว่าได้สั่งเบิ่งหมอ
ยังบ่ได้สั่งเบิ่งเพิ่นว่า
มันดีสามโลบ่ไปทายเอาสามโลบ่
<laughs> นี่แหละ
นั่งกับบ้านนั่งกับบ้านวุ้นเส้น
<coughs> ทางเข้าบ้านวุ้นเส้นเนาะพี่น้องเนาะ
เออดีสามโล
พอก็ว่าถนนบ้านเขาก็ดีเนาะแต่อยากให้ไอ้บอยนี่เบิ่งถนนหนทางเนาะประเทศไทยบ่ฮู้ว่าจะไปถ่ายเอาอยู่ไสบุ
บ่แม่นตัดของเขาไปใส่บ่
ย่านอยู่ย่านตัดเอาถนนแบบว่าต่างจังหวัดหรือว่าต่างจังหวัดประเทศไทยบ่ไปใส่หรือว่าประมาณนี้
เออญาติอยู่
เออกรุงพนมเปญของมันน่ะนะเบิ่งอันนี้ตึก
ถนนก็สิเอาบ่เดี๋ยวนี้
อ๋อถนนก็สิเอาเด้บอยเด้ถนนเริ่มเอาถนนออกมาอวดแล้วเด้
ว้า
เออ
ว้า
และนี่อยากให้บอยเบิ่งเนาะที่ว่าสถานีรถไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเบิ่งเอานี่บอยเจริญหูเจริญตาได้บอยเอ้ยเนาะอยากให้หรือว่าของไอ้ไอ้บอยอะนะที่ว่าหลายๆคนที่ว่าญาติของไอ้บอยได้เบิ่งเนาะนี่คือสถานีรถไฟฟ้า
รถไฟรถไฟเบิ่งเด้อ
รถไฟเนาะนี่เบิ่ง
รถไฟทั้งรถไฟฟ้า
ทั้งรถไฟทั้งรถไฟฟ้าพี่น้องเบิ่งเอานี่โอ้บองเอ้ยบองมาเบิ่งเอาเด้อบองนี่เบิ่งเอาภาพบรรยากาศนี่คือบรรยากาศดีมากบอยเอ้ยนี่นี่นี่แถวนี้ก็อยู่แถวหมอชิดเนาะอยู่แถวสวนจตุจักรเนาะพี่น้องเนาะ
แต่เขากำลังเขากำลังสร้าง
อืม
ตึกอยู่นั่น
เบิ่งเอานี่บอยตึกเพิ่นก็ยังกำลังสร้างขึ้นอยู่เด้ยังบ่พออยู่เด้น่ะ
มันเป็นแรงงานบังคลาเทศบ่เฮ็ดอยู่นั่น
ย่านอยู่เด้นี่แรงงานบังกลาเทศเนาะพี่น้องเนาะ
เออเออ
โอ้โห
บ่มีแรงงานพ่อใหญ่บอยบ่เพิ่งน่ะ
สิยแม่นอยู่สิประมาณซับกันอยู่แถวหมู่นั่นแหละอืมซ่อนกันอยู่แถวนั้นแหละโอ้
เออ
เนาะบอยเอ้ยเบิ่งครับผมนี่คือประเทศไทยเพิ่นสร้างเนาะถนนถนนเขมรมีแค่สองเลนหนึ่งนี่
ว่า
เออ
เอาสี่เดือนเหมือนได้เพิ่นว่า
โอ้ยนี่เบิ่งเอานี่นี่จังว่าสามเลนสามเลนสี่เลนนี่จังมีแท้คือประเทศไทยนี่
ไปเบิ่งเส้นทางบ่ได้
ไปนี่เนาะอยากให้บอยได้เบิ่งได้ชมภาพบรรยากาศเนาะหรือว่าภาพคลิปนี่ไปฮอดพู้นแหละแชร์กันไปพี่น้องแชร์ไปฮอดเขมรหมดแหละ <laughs> เบิ่งเอาตึกเพิ่นเด้อบอยมีตึกใหญ่บ่บอยอยู่พนมเปญบอยแบบนี้เนาะไอ้บอย
ไม่จะมีแล้วตึกตึกตึกอยู่ว่าจะเต้นตอนนี้จักเอฟสิบหกสิไปลงได้
สงสัยใจเต้นตึบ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 อยู่
ตึก
เบิ่งหกมีฮอดครบเบิดเลยเนาะ
อืม
ก่อนเพิ่นอยู่นี่แล้วก็เบิ่นหาก็เอาถนนมาโซ่เอาเงินมาโซ่เด้บอยโอ้บอยคนดังเนาะ
เออ เออ มาโซ่ รถมาโซ่เงินมาโซ่ คือบอกท่องมาค้ำมาโซ่เนี่ยยุยุท่อพี่หลายเส้นบ่จังได
แล้ว
ว่าด้วยหลายแล้วไปแจกเงินผู้นั้นผู้นี้เนาะ
จังว่า แม่น
เออ
แล้วแต่สิเฮ็ดเนาะเขมรนี่เนาะ
เออ เอาไปแจก
แล้วแต่สิเป็นว่ะ
ถามมึงนะเอาไปเอาเงินไปแจกให้ฮีโร่นะเอาขึ้นมีดีบ่ในข่าวเรื่องเลยเอาไปแจกถ่ายรูปแล้วเขากลับขึ้นมาเพิ่นเลย
เออ อยากถามไอ้บอยเนาะที่ว่าเอาเงินไปแจกที่ว่าฮีโร่ที่ว่านายหน้านำผู้ผู้นำหน้านะเนาะ
เออ เออ
นำหน้าเขมรที่ว่าอยู่ชายแดนน่ะนะแจกให้เขาแล้วเอาคืนบ่หรือว่าแนวใดเนาะอยากถามเนาะบ่ถ้าก็เอาฮีโร่เอาเอาเด็กน้อยมาเป็น
ไม่ เออเป็นกำบังเงี้ยแบบนี้
เออ กับ กับบัง
มาสู่กับทหาร
มาสู้กับทหารเนาะ
แต่ย่างอะไรกับผ้าเอาเงินไปเอาคำเอาเงินไปให้
เออ เอาเงินไปแจก
เบิ่งน้ำน้ำเฟซน้ำอย่างก็ว่าเอาเอาขึ้นเขาเหมือนไปแจกตอนหนาเอาขึ้น
อืมเอาไปเอาไปให้เขาแล้วก็เอาคืน
อืม
นี่คือนิสัยของคนเขมรเนาะ
อืม
แล้วก็นิสัยของพวกที่ว่าไปแจกเงินหรือว่าพวกอยากมีหน้ามีตา
เออ
อยาก
เอายอด
ดังอยากใหญ่อยู่ในโลกโซเชียลแบบนี้นะ
เออ
ได้มาจากเลี้ยวก็หมื่นเลี้ยวครับสี่สิบบาทเออ
โอ้เอาบ่เป็นเอาเงินเพิ่นมีค่ากว่าเงินไทยบ่
แม่นเงินเพิ่นมีค่าหลายหลายเด้
เงินเพิ่นมีค่ากว่าเงินไทยเนาะเงินไทยนี่เพิ่นเอาไปถิ่มเนาะทางขยะเนาะ
อืม แม่นเงินไทยเพิ่นเอาไปถิ่ม
แบ่งพันนี่เพิ่นไปถิ่มเนาะ
บ่เคยเห็นแต่ว่าถิ่มแบงค์พันจักเทื่อเด้
เฮ้ยเพิ่นถิ่มขยะตัว
โอ
แบ่งพันนี่
้
แบ่งพันด้วยล่ะ
เนาะนี่
แต่ว่าเขาแบ่งนี่เขาใส่ย่าเหมือนเผาเวพีนะ
อ๋อ
ที่บ้านเอื้อแมงกะโม
แบงกะโมเนาะเออ
เอาอีกบ่สิถามถามเอาอีกบ่สิไม่ให้
เอาอีกเอาอีกบ่บอยเดี๋ยวสิพากไปให้อีกบอย
หลายหลาย
แบงกะโมเนาะเอาเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็พากไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้กำลังใจหน่อยเด้อครับขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม